อ่าเป็นไผ่กินหน่อดิบอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งมันก็เป็นตัวที่ หลายคนที่ทำอ่าประเภทกินหน่อดิบเนี่ยมันก็จะได้มูลค่าเอาลองดูนะครับ ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา วันนี้ลุงกลมอยู่กะกอไผ่ตัวนี้เราเรียกว่างาไผ่งาหวาน นะหรือว่าตัว เรียกอีกตัวหนึ่งก็คือเรียกว่าพุมรอกหวานจากเมล็ดนะครับ อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณแหล่งพันธุ์ก็คือ ฟาร์มบิ๊กนายนะครับ อันนี้เราก็ได้มาเยอะเลยครับหลายร้อยเลยนะครับ เพราะว่าสมัยก่อนนี่ต้นขนาดนี้เอง แต่ปรากฏว่านี่เข้าปีกว่านี่บเริ่มเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเด็ดอีกตัวหนึ่งนะครับมีคนได้จากเราไปไม่กี่ เป็นหลักสิบระวังมด ระวัง เป็นหลักสิบครับ เพราะว่า ยังไม่ค่อยมีใครรู้จักมากดูนี่ เราก็กำลังจะเร่งจำนวนแล้วก็เอาไปทดสอบในหลายแปลงคือดูว่ามันทนน้ำท่วมไหมนะครับ แต่เราเดาว่าน่าจะใกล้เคียงเรื่องการทนน้ำท่วมนะครับ เพราะว่าไอ้พุมรอกเดิมมันเนี่ยมันลำห่างๆคล้ายๆกับลำมะลอกเหมือนกัน แต่ว่าทดสอบก่อน ทีนี้ตัวนี้เด็ดก็คืออะไร เรื่องหน่อหวานครับ เด็ดของเขาเลยนะครับ อันที่สองมาจากเมล็ดสามใช้งานลำได้ด้วยมันใหญ่ครับพุมรอกผมรอกเนี่ยนะครับอ้าววันนี้เรามาดูนะครับ อันนี้ลองดูลักษณะใบนะครับ ใบเขาก็จะมีความพิเศษของเขาแบบนี้ครับ ใบมันมองปุ๊บก็รู้ครับตัวนี้นะเขาจะชี้ชี้ตั้งตั้งขึ้น เห็นไหมครับ มันจะทรงไปอย่างนี้ชี้ตั้งตั้งขึ้น แล้วหน่อหวานครับ อ่ะลำก็ลำก็ค่อนข้างห่าง ลำก็เหมือนกับพุมรอกขมเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดท่านที่ไม่รู้จักพุมรอกขมก็ไม่รู้อีกลำมันจะห่างพูดง่ายๆนะลำมันจะห่าง ทีนี้ก็จะมาดูเรื่องของการชิมหน่อจริงๆลุงเทสไปหลายรอบแล้วอ่ะพอดีมาเจอเข้านะครับ นี่เราลองชิมอีกทีหนึ่ง นะครับ นี่ โอ้โหเอาต้องถอดแล้วล่ะ อ่าเรามาเจมาเทสกันเลย จริง ๆ มันใหญ่กว่านี้นะแต่นี้มันกระพึงปลูกได้ประมาณเออ อันนี้ประมาณหนึ่งปีนะครับ ประมาณนะครับ ปีหนึ่ง ก็มาอยู่กับที่ที่มัน อ่าเป็นไผ่กินหน่อดิบอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งมันก็เป็นตัวที่ หลายคนที่ทำอ่าประเภทกินหน่อดิบเนี่ยมันก็จะได้มูลค่าเอาลองดูนะครับ หวานครับ อ่ะลองชิมดูอร่อยครับ อ่ะกะแล้วว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เราต้องเอาหมู อร่อย อร่อยมาก รสชาติหวาน หวานติดมันนิดๆหวานมันไม่ขมเลยนะครับ แล้วหวานแล้วก็หน่อไม้เขาก็เวลาเราจะตัดพวกนี้เนี่ยอย่าตัดใหญ่เอ้ยไม่ใช่อย่าตัดสูงเกินมันจะเป็นโพรงนะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างตอนนี้ที่เราดูนะไม่มีรูนะนี่นี่ดูหน่อครับทรงหน่อนี่นี่นี่ ดูอันอันบางอันนะนี่นี่นี่หน่อใหม่เหมือนกันนะแต่ว่านี่ ทรงหน่อเหมือนพุมรอกธรรมดาเลยแหละครับแต่หวาน อ่าฟังจากเจ้าของพันธุ์เขาบอกว่า ตัวนี้ไม่ใช่ตัวกลายพันธุ์นะ คือถ้ากลายพันธุ์ต้องมานั่งคัดใช่ไหมครับแต่ตัวนี้มันไม่ใช่กลายมามันเป็นพันธุ์ของเขาเลยครับเพราะฉะนั้นก็เราก็เลยเออลุยเลยนะครับก็ได้มาประมาณปีแล้วทีนี้เอามาดูความสูงครับ นี่เปรียบเทียบกับลุงนะลุงยืนแล้วนะลุงร้อยหกสิบสาม ลุงนะร้อยหกสิบสามแล้วครับก็ได้มาตัวนี้มาเห็นไหมครับนี่ สูงใหญ่แล้ว ปีกว่าแล้วครับนี่นี่ปีนึงอะโดยประมาณแต่ว่าได้มาจริงๆปีกว่าเนาะเพราะมันอยู่ในถุงอะ เราจะขุดออกไปนะครับ คือแปลงเนี้ยอ่าเดี๋ยวพูดอีกทีบางท่านไม่เคยรู้เลยแปลงเนี้ยเราจะหมดสัญญาเช่าแล้วครับก็ให้เวลาลุงสามเดือนก็จะต้องย้ายหมดเลย อ้าวขุดครับ นี่ครับ นี่ นี่ ก็ดินออกเพื่อว่าให้แคบไปได้นะ อ่าแค่เอาไปไหว นี่ พุมรอกหวาน เอาเรียกชื่อนี้ดีกว่าไม่ต้องเรียกไผ่งา พุมรอกหวานแล้วกัน นี่ มีได้จากลุงไปมีบางคนเอาไปหกต้น หกต้นก็มี แต่ว่าบางท่านก็สองสามอะไรประมาณนี้ ยังไม่ได้โปรโมทเป็นจริงจังนะครับนี่ เราจะรวมคลิปต่อไปเราก็จะรวมคลิปโอ้โหนี่นี่ ขึ้นมานี่ รวมคลิปที่เป็นหวานหวานว่ามีกี่ตัวนะ จริงๆในสวนนี้เราก็มีหลายตัวแล้วนะครับ มีหกหวานก็มี แต่ตัวจะหกหวานมันต้องนั่งคัดแต่นี่มันไม่ต้องคัด อ่า ไผ่ พุมรอกหวาน ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ